ล่วงหน้าเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินรับเชิญ
เสียงปรบมือให้น้องๆหน่อย
อีกทั้งสามสิบท่าน
จริงไหมไข่จริงไหมเขาเป็นนักร้องที่ไม่บอกอะไรเราเลย
จริงค่ะ
เพราะ
ไม่ถึงไม่ถึง
นี่น้องเพิ่งมาถึงปุ๊บเรียกขึ้นเวทีเลย
ใช่ค่ะ
จริงพี่ต้อง
โอ้โห
เออออกไปก่อน
โดนกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
นี่นี่สองคนเพื่อนกันเพิ่งมาถึงก็เรียกขึ้นเวทีเลยโอ้โหพี่จะยืนใกล้ไม่ได้มา
ยังเคี้ยวขนมจีบไม่ไม่เสร็จเลยอ่ะ
แย่
เจมเจมอย่าฉีกอย่าฉีก
เจ
ใครใครไปยืนขั้นหน่อยลูกใคร
อ๋อยืนขั้นอ๋อ
คุณลุงมาหาใครคะเนี่ย
เออ เจนลูก
อะไรนะคะ
เป็นแฟนคลับน้องภู
เป็นแฟนคลับน้องภูมิลูก
เจมขึ้นมาลูกมาลูกเจมมา
ขอเชิญเดอะสตาร์คนล่าสุดขึ้นมาหน่อย
ถ้ามันมีลอตเตอรี่ไม่ใช่เลย
แล้วคนสุดท้ายด้วยเออ
ใช่
เออ
จะมีชีวิตอยู่ในห้า
สี่เอ้ย
สี่ รอเล่น
ตากล้องช่องวันยังอยู่ไหมฮะ บันทึกวิดีโอด้วยนะฮะเมื่อกี้
ไม่ก็
ไม่มีอีกบ้าง
ละ ไม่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 ค่อยครบใครไม่มีก็ตะโกนเอา
ช่วยกันลูกช่วยกัน
ช่วยกัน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 เพราะว่าอยากให้พี่ผม
อะไรนะ
ที่มันแคบเนาะ
หนูหนูจะรู้จักลิเกโบราณไหมลูกลิเกสมัยก่อนน่ะทุกท่านนะเขาเขาไม่มีไมค์อย่างนี้ใช่ไหม
อยาก ทำไมฮะทำไมทำไม อะไรนะ
ไมค์สายก็ไม่มีเขาจะใช้โยง
feel เหมือนไมไมบูมที่เราที่เราเป็นอย่างนั้นจริงๆ
แล้วเวลาร้องอ่ะ
แต่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไอตัวนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ได้นะได้นะ
ไม่ดีไม่ดี
อุ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ลิเกสักหนึ่งท่อน
สักหนึ่งท่อน
ฝากชื่อฝากเลย
เออเออสักหนึ่ง
อัน อันนี้อันนี้
สักหนึ่ง
มึงอย่าคิดนานสิ เสียชื่อเนี่ย
เอ้ยที่เกิดมาเมื่อกี้อะไรกัน
ฝากแม่แม่ทั้งหลาย
พระถึงเท
ช่วยเป็นกำลังใจให้ภูมิ
แตงแตงแตงกลอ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 ง
ไม่หรอกนะเมื่อกี้ส่งไวพุงปากสั่นไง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 ส่งไวไปนิดนึง
เฮ้ยได้แล้วภูมิเดี๋ยวถ้าคิวว่างไปเล่นลิเกกับพวกพี่
นี่แหละ
แต่อย่าเอาสองคนนี้ไปนะ
ไม่ให้ไปอยู่แล้ว
เพราะดับดับกันทั้งคณะเลยนะ
ทำไมคะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ยังดับอยู่นะ
เออ
ไม่จริงไม่จริงสู้ได้อยู่
จ้า
เออขอบใจนะส้ม
ใช่ไหมคะแม่
อ่า
มีพวก
แม่แม่รู้จักคำว่าหน้ามืดตามัวไหมแม่ หยอกเล่นนะหยอก
ไม่พวกเราอ่ะพวกเราไม่หล่อแต่พวกเรามีของ
หล่อด้วยเราหล่อด้วย
หล่อด้วย
ถ้าไม่หล่อต้องหล่อเท่านั้น
อย่าทักอย่าทักว่าพี่ผมไม่หล่อนะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวพี่ผมนัดหมอเลยทันที
มันอำไม่ตลอดเลย ทุกวันนี้มันอำ
แล้วจริงไหม
แล้วทำไมเราไม่เถียง
ก็ก็จริงไง นี่พยายามตามไม่แข่งแล้วนะ
ถ้าจะตรงนั้นลงไปข้างล่างไป
ไม่เขาพูดเล่น จะไปจริง
อ่ะมาสหายสุรามาเลยดีกว่า
สงบสงบสงบ
ช่วยกัน อย่าทำยืนเรียบร้อยขนาดนั้น อย่ายืนเรียบร้อยขนาดนั้น
ทิ้งทิ้ง
เฮ้ยลุกมาเลยจ้ะคุณแม่จ๋าคุณพี่จ๋าคุณน้า
ลุกมาลุกมา
คุณน้าจ๋าคุณน้าลุกมาข้างหน้าจ้ะคุณน้า after party แล้วจ้ะคุณน้า
ชอบบรรยากาศแห่งการแต่ยังเมรัยรวบวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน
เฮ้ เฮ้
เริ่มรบวันดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์พัน
เฮ้เฮ้
ก็เปิดประตูสวรรค์จากโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนั้นเจออย่าเกรงใจโทษไอ้เกอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มหนังอำพันดื่มฝันอำพรอ้อนลมชมดาวรวมเด็ดดังดวงรวมเล้ามาเล้ามาโลมสมใจทุกคืน อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล่นยังเมาไม่พอแม้โมทนาก็เล่าหยิบยืนดีนั้นสุนทรภู่ชิดผู้ระคักยังยืนยาขอบและคนอื่นอื่นล้วนเป็นตัวดีเสน่ห์เมรัยแดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ
ลุกมา จ้า
นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา เอาเสียงเสียงดังๆหน่อยนะ
โยกมาโยกมา after party แล้วจ้ะ เฮ้ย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  จัดไป
ช่วงนี้อยากถ่ายรูปกับน้องๆพี่ๆศิลปินหน่อยได้นะฮะ
เชิญเลยนะ
มา อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล่นยังเมาไม่พอแม้โมทนาก็เราหยิบยืนท่านสุนทรภู่ชิดผู้ระทักยังยืนยาขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวดีเสน่ห์เมรัยแดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา
อ่ะขอเสียงหัวใจวัยรุ่นข้างหน้าหน่อยแล้ว
ไปจี่หอยกันเลยดีกว่าเลย
มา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  เชอะเชอะเชอะ
ฮิฮิ มวนมวนน้ำกันพี่น้องเอ๋ย
มา
เฮ้ย เอวหมาเอวหมาเอวหมา โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่งสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแก่มห่วมกันบรรยากาศอยู่นะอะไรคนมานั่งเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านท้อแตกอยู่ทงนาเลยตามแค่นาแค่น้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากกุ้งแก้มเราเข้ากันมันเป็นโตมากับกูเขาในนามันเป็นโตมากับกูเขาในนา จะจะจะ จะขึ้นมาใส่กันมาเด้อหามาซอยกันกราบมากินหอยอัปรีแล้วก็ยังแถมเป็นของแถมอย่างดีทั้งแซ่บเฮ้ยลีหอยที่แลนเราเอาส่งเสียงดังๆเลย ชะชะเป็นช่องบ่ายมาเป็นลาดอกซอยลำสอนสอนแถวลำใส่แถวลำใส่สาวน้อยนั่งนั่งมาทำหน้าที่ที่และทยอยมากินรินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีสู้มาบ่อนนั่ง ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนามวนชนะเฮฮาสุขสันต์หอยปากกุ้งแกงเราเข้ากันทั้งแซ่บทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแซ่บทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรียนสุรากันนินมาจักหน่อยตาเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกราเมื่อหน้ามีโอกาสดีจะมาเป็นแก้วตาน้องคนดีที่หอย เสียงใส่เสียงขอเสียงหน่อยพี่น้องเลย เชื่อ เอาให้สุดเอาให้เต็มนะ ขอบคุณครับ เอาเต้นม้วนๆเลย ตะเวนคอยบ่ายมาเป็นลายดอกซอยลำสองสองแก้วลำใส่แก้วดอกซอยสาวน้อยนั่งนำมาทำหน้าที่ที่และที่ย้อยมากินรินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาก่อนนั่ง ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนชนะเฮฮาสุขสันต์หอยปากกุ้งแก้มเราเข้ากันทั้งแซ่บทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแซ่บทั้งมันก้อยซอยหอยจี แม่แม่ต่างกัน เรื่องสุราก็นินมาจักหน่อยตาเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกราเมื่อหน้ามีโอกาสดีจะมา แก้วตาน้องคนดีที่หอย สนุกไหม เอาเสียงดังๆอีกสักที ในนี้มีใครลืมพูดซิปบ้างไหมเนาะ
มีใครลืมหรือเปล่า
คนที่ลืมลืมได้
รู้แล้ว
ภูมิลืมหรือเปล่า
ได้ลืมพูดซิปกันหน่อยเลย
ลืมหรือเปล่า
ชามาแล้วชามาแล้ว
แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนเดี๋ยวถ่ายกันอีกนะคะ
มาดารา
สิบบอกมาโชว์คือแท้น้อยสัมบอยากอายตอนว่านำผู้สาวสัมบอยากอายตอนว่านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายเช
ไม่ใช่สีขาว จำไม่ได้
โอ้ ละนา เฮ้ย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายรุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าต่างมาพอคุณสิเห็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะ น้องเห็นแล้วอยากหัวเราะ มันลูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบหัวสิบโอ้ ละนา
มีใครลืมพูดซิปหรือเปล่าตรงเนี้ย
โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
เดี๋ยวโต้เดี๋ยวเราถ่ายกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยถ่ายกัน
เดี๋ยวจบมาโตโต้จะถ่ายรูปกับทุกคนนะคะ
แมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบบอกพูดมาโชว์คือขัดแท้นออายสัมบอยากอายตอนบ่นำผู้สาวสัมบอยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีเหลืองคือเป็นหายแท้นอ
กางเกงในไม่เหลืองแต่เหลือง
โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอต้องสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอย่าพอรอ สิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอย่าพอรอโอ้ขอบคุณลูกหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ เสียงเสียงอย่าแผ่วเลย โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ ลืมหัวสิบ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  ป๋าเมียมาเลย ชอบเอาเสียงใส่เสียง โสดไหมผู้ชายหน้า
โสดนะจ๊ะ
เมียอยู่บ้านไอ้ก็ได้มานำผู้บ่าวเมียเลิกเบาเด้ออย่าหาทำสินอกใจเมียสาวเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเรื่อง คนสิเอานินทา หลอดสำใดน้องก็บ่เอาดอกว่าต้องมาหยอก
ไปไปไป
ยาอย่าสู้ผัวเขาเมียอายสินั้นมาบ่เอาผัวไผให้เราใส่ตาเชื่ออายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน เอาเลย
ข้างล่างช่วยกันนะ
มาเมียมาเลย
มาเมียเลยอายใจบอกใจบอก
ลำลำหล่อหล่อน้อง
หล่อว่ามันเชยอย่ามาคบสนมันบ่ดีอายเอ๋ยอยากได้อีหลีฝากเมียพี่มาเลย
สิทาทาสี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 เด้อ มาไปหาเมีย เอ้าเสียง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 
มาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบอกใจบอกลับลับหล่อหล่อน้องอย่าว่ามันเชยอย่ามาคบสนมันก็ดีอายเอ๋ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลย
สีทาทาสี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 เด้อ
ปากท่าซี่อย่างเดียวเลย
เมียมา
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบอกใจบอกลับลับหล่อหล่อน้องอย่าว่ามันเชยอย่ามาคบสนมันก็ดีอายเอ๋ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลย
สิทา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 เด้อ เอาไปหาเมียมา เชื่อเชื่อ ขอเสียงใหญ่แรงดังๆเลย
อันนี้เวอร์ชันไหนฮะลำไยหรือเปล่า ลำไยเหรอ เอาแล้ว
ลำไยเขาเต้นยังไง
ครับผม
อย่าทำอย่าทำ
เอวต้องมาแล้ว
เต้นเต้นเต้น
เฮ้ยเอาใครทำใคร
เอาท่าไหนท่าไหนท่าไหน
ทำไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เยลมีตอนสาวสาวเพียงขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าเราตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จากพอดี พอทุ่มตรงองค์หญิงตายและชักแถวเรียงรายมาไปดูของดี ลมเช้าก็พัทยาราตรีเยแลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำชีวิตเยแลมนั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ
กล้าจริงอย่ามองเนื้ออย่ามองเนื้อ
ความหลังยังจำแต่สู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี จึงเลยละต้องมายืนละเลงอะไรรำพันเพลงด้วยจังหวะดีๆ ยักย้ายและสายเอวก็มีและซ้ายที่ขวาที่ละเพียงสักทีสตาร์
เฮ้ยเอาโชว์ลวดลายหน่อย
อะไรอ่ะ
ยั่วหน่อยยั่วยั่วยั่ว
ไม่ไม่ไม่
เต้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 
มามามา
ยั่วหน่อยยั่วหน่อย
ชนหน่อยชนหน่อย
เจ๊เจ๊
พี่เจ
เยอะหน่อยเยอะหน่อย
เจ๊
เฮ้ย
เจ๊แรงเกิน
คุณมาทางนี้เลย
มานี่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 
ให้น้องเขาเกิด
เสียชื่อเสียชื่อไม่ได้
เอาเลยซองคนละซองไป
น้องภูมิอย่าให้เสียชื่อ
เออ ส้มโอส้มโอ คนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่า
ทำไม
พี่ต้อง
ของจริงของจริง
เออ เอาเลย เออ ไปแทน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 เฮ้ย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 
บอกเลยว่า เนื้อตูดไม่มีหย่อนคล้อย เพราะพี่ผมโบมาแก้มละร้อยสี่สิบ
โบยันตูดเนี่ย
ถูกต้อง
โบท็อกตูด
กลับมากลับมา
บัดนี้บัดนี้
สามสองหนึ่ง
บัดนี้ยายแก่แล้ว ผมยาวสีขาวเก่าจัง
เฮ้ยเฮ้ย
หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพักเพียงเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มันแรงเจ้าแล้วสั่งใจและถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพักผ่อนแม่แม่ข้างล่างเอาชมเสร็จไปแล้ว
มา เอวจ๋าแม่เอว แม่เอว
ไปต่อแถวกับเขาลูก
เออเออเออไป
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรวะ
วันนี้วันนี้
ละบัดนี้
วันนี้
แก่เรา ผมยาวสีขาวขาวจัด
ไปเลยไปเปื่อย
เรือแรงฝรั่งนิยมพอนั่งและพันธุรีเอาใจ
มา
เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจ้วแววสะใจและถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพาเมือง เชื่อ เอางี้ เราไป แถมกันหน่อยเนาะอีกสักเพลงดีไหมแม่ อีกสักเพลงดีไหม อีกสักค่ายเหรอ นี่นักดนตรีหน้ามืดแล้วนะแม่ เริ่มเพลงมันไม่หยุดเลย
อะไรนะอีกอีกเพลงเหรอถามแม่ข้างล่างได้ไหม
ได้อะไรนะ
อาจะตอนท่อนฮุกที่อาชีพที่ต้องใช้
นาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังนะ
เต้นด้วยหอบด้วย
ใช่
แล้วแล้วเขาเขาสงสารเขาก็อยากจะมันกับลูกชายเขาเขามองหน้าลูกชายโตโต้
อาชีพ
จริงจริง เขาอย่างนี้พอพวกเราเต้นไหมส่งข้างล่างอาชีพที่ต้องใช้การโชว์
และเห็นไหม
นี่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 ประดวงเป็นอาชีพ
ผมเป็นอยู่ท่าหนึ่ง
นี่นี่นี่
แอบไว้นะไม่มีใครมอง
นี่นี่
ไอ้ธรรมดา
อย่าให้เสียชื่อเอาอีกสักหนึ่งเพลงไหม
แต่ใครก็ ใครก็แล้วแต่ใครจะมันแล้วแต่นี่พี่ตาเนี่ยแวะมาหาผู้ชายตลอดเลย
ทำไมทำไมทำไม
จริง
ยังไง
ก็เนี่ยถึงไม่อยากเชิญพวกมันมาเนี่ย
อ้าว
อุ้ย แรงเหลือแรงเหลือเลย ส่งท้ายกันสักหนึ่งเพลงนะ
สาม
คือทางนี้ไม่ติดแต่น้องๆมันอะ ใจมันด้วยไม่จะบอกงี้ เออมีแต่วัยรุ่นมีแต่วัยรุ่นมีแต่วัยรุ่นเด็กๆกันทั้งนั้นนี่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะเนี่ยข้างล่าง
จริง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยววัยรุ่นกอดเอวกันแล้วประคองกันเองประคองกันเอง
จริงๆไม่ได้ไอเรื่องรักกันนะมันคืออีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้คือเริ่มพยุง
เออเออ
เริ่มชี้อย่างนี้ แล้วคนที่กำลังโดนพยุงอยู่ก็อย่างนี้
ไม่รู้ใครพยุงใคร
ภาพเดี๋ยวชี้แจงทางไลฟ์ก่อนนะครับเห็นอันนี้อาจจะนึกว่ากำลังมอมเมาประชาชนไม่ใช่นะ นึกว่ากินเหล้ากินอะไรไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ไม่ไม่มี
เออเรี่ยวแรงไม่ค่อยมีเฉยๆ
เอองานนี้เราไม่มีแอลกอฮอล์
นี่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  สัญญาเดือนหกอีกสักเพลงได้ไหมเป็นเพลงที่เราคุ้นเคยแล้วก็น้องๆทุกคนร้องได้
เพราะอะไร
ถั่วต้ม
ว่า
นะ ไปสัญญาเดือนหกอีกสักเพลงแล้วเอาเสียงกรี๊ดมาเสียงกรี๊ดมา
ชู
ชูมือสองมือชูมาชูมา ที่นั่งอยู่ลุกเอ้ยยกมือได้จ้า มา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 
โอ้ฮะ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 โอ้ ฮะโอ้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 ฮะ โอ้ฮะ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 โอ้ โอ้เที่ยวดอกแสดงมาถึงปลายแล้วมารวมกัน คนมาตกบ่โอยมาถึงเวลาขอฝากขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปดนโอ้โอ้ละนอโอ้โอ้ ละนอ ที่โตอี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 โต เฮายังหาเงินดงเฮายังตุ้มโฮกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้โอ้ละนอโอ้ โอ้ละนอจากเมืองที่มันว่าจะพามาโอบกอดความหลังที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักกับเจเฮ้ย เฮ้ยมาแผ่นดินอีสานชูชู บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟไฟฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าไฟฝนมันตกตกแห้งแห้งแต่ไม่นวลตกโอยโอยลูกรวยกันวีโอ้โอ้ โอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมาทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาได้ทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามาได้กันสักครากลับคืนมาเราได้ต้องสักทีโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ สงสัยแล้วค่อยกลับมา ที่หัวเอ๊ะจนหัวใจปวดร้าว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 จากว่าจะเอาไปใส่แค่ทำไฟด้วยกันที่บ้านไทยที่ทำห้องน้ำจะเดินไป
ไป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 
คิดถึง เจ้า เฮ้ยเฮ้ย เสียงอย่าตกเสียงอย่าตก คนที่นั่งอยู่ชูมือสูงๆออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความหลังที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืม
มาโอบกอดความหัวใจหายเหนื่อย
หายเหนื่อย
แผ่นดินอีสาน
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห่งแก่มาแต่เป็นรวยตกโอยโอยก็รวยกันวีโอ้โอ้โอ้ โอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงที่มันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามา
กันสักครั้งก็คือว่ามันต้องสักทีโอ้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 
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ตายตายตาย
โอ้ยขอบคุณ
ตายตาย
ขอบคุณครับขอบคุณโอ้เสียงดีมากเสียงดีมาก
สุดยอดเสียงดีมากโตโต้
สุดยอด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  สนุกมากสนุกมากทุกคนสนุกไหมครับ น่ารักมากขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่มาร่วมสนุกกันตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงตอนนี้น่าจะ
ใช่ค่ะ
สิอะไรนะ จริงๆอยากร้องให้อีกแต่ว่ามันเพลงเพลงมันหมดแล้ว
คุณแม่คุณแม่บอกเอาอีกแต่คุณแม่เดินกลับไปนั่งนะเห็นนะ เห็นนะคะ
โถส้มโลกให้แม่ได้พัก
ส้มแม่พิงกันอย่างนี้แล้วส้ม
เออ
ขอบคุณมากนะ
เอาบุญบังไฟเดือนหกให้กลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
จะเปิดไฟไฟบอลมันตก
ห้ามหน่อยห้ามหน่อยโทษนะสองพี่น้องอ่ะ
ไม่ห้ามเลยนะไม่ห้ามเลย
ขอบคุณมากเลยอ่ะสนุกมากสนุกมากเป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นความทรงจำดีๆร่วมกันครับ
ก็ หลังเวทีมีเกตาเลดไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรหนู
พี่ยังไม่รู้จักเลยอ่ะ
คืออะไรเจมอะไรลูก
เครื่องดื่มชูกำลังฮะเกลือแร่เกลือแร่
เกตเกตเลออกใหม่เหรอออกใหม่เหรอ
แก่เนาะพี่อ่ะ
แก่มากพี่
อีเจมแก่มากคืออะไรทำไมใช้คำนั้น
ขอโทษพี่ไม่รู้จักพี่วัยรุ่นอยู่
โอ้โห กี่โมงรุ่นกี่โมง รุ่นกี่โมงคะพี่ต้อม
พี่โบมาตึงขนาดนี้แล้วนะ
โบโบที่ไหนคะ
โบ
ตูด อุ้ย
เฮ้ย
จางเหรอ จางเหรอ อ่ะขอบคุณมากๆอายแม่แม่นั่งที่เรียบร้อยก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปกับไข่ภูแป๊บนึง
ภูมิภูมิอย่างเดียว
เอ้ย หมายถึงว่าไข่มุกภูมิ
เอา ไข่ไข่ไข่เออขอโทษขอโทษไข่มุกและภูมิเออ
ได้เลยได้เลยสุดยอดสุดยอด
อย่าอย่าให้ถ่ายกับไข่ภูมิเลยฮะ
ทำไมฮะ
เหม็นฮะ
เออ ไม่หมายถึงกลิ่นเหงื่อออก
ใช่
เออ
เออ เมียส่งมางี้
ไข่ไข่อย่ามายืนตรงนี้นะ
ทำไมฮะ
ไข่อยู่ตรงนี้ปุ๊บจะเป็นไข่ลอตเต้ทันที เออ
เดินได้ไหมเดินไปอยู่
โอ้ยขอบคุณ
ดีดี
อืมขอบใจ